ลำดับต่อไปแพทย์รอาดามปาิุวลิธิหัวหน้ากองกิจการบารเรียนจะกกล่าวรายงานต่อท่านประธานที่ีค่ะการบริการให้กับประชาชนที่สัญจรผ่านในพื้นที่ห่วงเทศกาลสงการ2565ตั้งแต่วันที่10เมษายน2565ี้ ไปนรถคอไนการณบไม่ต่อไัใกล้เลยครับไปไปกล้ได้ในรเลยสนิทกันใเลยไมอุดบริการประชาชนนะครับที่ทำไว้บนการที่น้องประชาชนสุดท้ายผมขออำนาจสูาสุดรัฐบาลและก็สิ่งศักดิ์สิทธิทังหลายในสายตโลกจงบรรดาให้ทุกท่านผมรู้สึกเป็นเกียรนะครับวันนี้ที่ทำ ทานการงานที่ตางากหมดเลียงกีฬาอย่างประดุกสนานแต่เนื่องจากบ้านเราก็ยังคงให้ความสําคัญกับสุขภาพอยู่ก็เลยยังมีมาตรการป้องกันในเรื่องเหล่านี้อยู่ดังนั้นในช่วงของระยะเวลาเจ็ดวันสภาพที่เราเห็นทุกวันนี้นะครับเวณที่รถวิ่งผ่านไปผ่านมาเราอัดอั้นมาแล้วสองสามปีแล้ครับเราไม่มีกิจกรรมรวมา

ต่างๆนื่อการโทีต้องการส่นะดต้อง่นะส่นี่คอาเียนบนากทารครับเราบินเรามีรออเยอะเยอะมาะรับให้ันไม่อยากเกฑ์ทหารเลยไรอรอทหาี่สองดรอรอ จที่จำหน่ายเสื้อนเป็นเสื้อปองน้สนสจก็เข้าข้างในเลยนะคะให้ต่อเสื้อต่อแล้วอะไรท่านี่อยากเป่วนงาร่องที่วน่นะส่วนหนึ่งของการท่อีดสองที่เหรอผูาลับ้ากัสว่างที่ะคนก็ยภาพได้ท่องเที่ยวแต่ทุกๆแาในที่นี้จะต้องเป็นส่วน